ท่านผู้ฟังครับหลังจากกฎกระทรวงกัญชงมีผลใช้บังคับเมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมานั้นนะครับพบมีผู้สนใจต้องการขออนุญาตเป็นจำนวนมากแต่ก็มีข่าวสารที่อาจสร้างความสับสนจำนวนมากเช่นกันครับ เช้าวันนี้เราจะร่วมพูดคุยกับเภสัชกรหญิงสุภัทราบุญเสริมรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องนี้กันนะครับซึ่งขณะนี้ท่านรองก็พร้อมอยู่แล้วครับสวัสดีครับท่านรองเลขาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านครับหลังมีการปลดล็อกสถานะทางกฎหมายของกัญชงได้รับเสียงตอบรับจากเกษตรกรมากน้อยแค่ไหนครับ
กระแสตอบรับดีมากนะคะ เกษตรกรมีความสนใจที่จะขออนุญาตปลูกกัญชงเพื่อเป็นรายได้นะคะ ปลูกเพื่อจะขายนะคะ ทั้งพันธุ์ที่เอาช่อดอกเนี่ยไปสกัดสาร CBD แล้วก็สายพันธุ์ที่ปลูกเอาเมล็ดไปหีบน้ำมันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะ ก็ได้ให้คำปรึกษาทั่วประเทศเนี่ยตอนนี้มีคนมาขอคำปรึกษาประมาณ 5,000 คนค่ะ ส่วนใหญ่แล้วที่มาขอคำปรึกษา 5,000 คนเนี่ย
ครับ
จะเป็นเกษตรกร ส่วนบุคคลทั่วไปก็มีนะคะ อย่างเช่นคนที่มีที่ดินอยู่และเป็นที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ที่จะสนใจมาปลูกเพื่อเป็น อาชีพเสริม อันนี้ก็มีอยู่พอสมควร แต่ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นเกษตรกร โดยเฉพาะเนี่ยที่มีที่ดินอยู่ในแถบทางภาคเหนือ เช่น เชียงราย เชียงใหม่นะคะ แล้วก็ภาคอีสานตอนบน เช่น นครพนมมุกดาหาร อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเกษตรกรกลุ่มใหญ่ เพราะว่าเกษตรกรกลุ่มนี้มีความ คุ้นเคยคุ้นชินกับการปลูกพืชในลักษณะนี้อยู่แล้ว แล้วก็สภาพดินฟ้าอากาศของ ภาคเหนือ แล้วก็ ภาคอีสานตอนบนเนี่ยมีความเหมาะสมที่จะปลูกกัญชงค่ะ
ครับแล้วในส่วนที่จะมีการออกใบอนุญาตปลูกกัญชงล่ะครับขณะนี้อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วครับ
ค่ะ ด้วยความที่กฎหมายเนี่ยเราเพิ่งเปิดได้ขออนุญาตปลูกกัญชงได้เมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมา ตอนนี้ก็ผ่านมาแค่1เดือนนะคะ คนที่มีความพร้อมในการขออนุญาตเนี่ยก็เริ่มยื่นขออนุญาต แต่ทีนี้เนี่ยมันต้องมีการเตรียมเรื่องเอกสารแล้วก็สถานที่ปลูก เพื่อให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วก็เข้าคณะกรรมการ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ยังไม่มีใครได้รับอนุญาตปลูกนะคะ เพราะว่า
ครับ
อยู่ในช่วงของการเตรียมการทางด้านเอกสาร แล้วก็การตรวจแปลงปลูกยังคิดว่าอีกประมาณ 1-2 เดือนข้างหน้าเนี่ยนะคะ จะมีผู้ได้รับใบอนุญาตเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ครับแล้วการขอใบอนุญาตดำเนินการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการปลูกหรือว่านำเข้าและส่งออกกัญชงจะมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ท่านที่มีความสนใจนะคะ ที่จะขออนุญาตปลูกก่อนนะคะ ปลูกกับสกัดเนี่ย สามารถยื่นคำขอได้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด เพราะว่าเราได้อย.เราได้มีการอบรมเจ้าหน้าที่นะคะ ในส่วนภูมิภาคไว้หมดแล้ว หลังจากที่ยื่นคำขอแล้วเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยไปตรวจสอบสถานที่ ตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยก็จะนำเข้าคณะกรรมการระดับจังหวัด แล้วส่งเรื่องมาที่อย.
ครับ
ผ่านคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดให้โทษแล้วก็ลงนามในใบอนุญาตต่อไปส่วนกรณีท่านที่มีความประสงค์ที่จะนำเข้า เมล็ดพันธุ์หรือว่าส่งออกนะคะพวกสารสกัดต่างๆ
ครับ
หรือว่ามีสถานที่ปลูกสกัดอยู่ในกรุงเทพมหานครก็ยื่นคำขอได้ที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทั้งที่อยู่ในส่วนภูมิภาคแล้วก็อยู่ในกรุงเทพเนี่ยถ้าท่านสนใจนะคะแล้วก็ต้องการที่จะสอบถามข้อมูลเนี่ยอย.เรามีสายด่วน1556กฎหมายเลข3ก็จะตอบคำถามในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกัญชงและกัญชาโดยเฉพาะค่ะ
ครับท่านครับการขอใบอนุญาตนี้เนี่ยสามารถยื่นผ่านช่องทางออนไลน์ได้เลยไหมครับ
ตอนนี้เนี่ยด้วยความที่มันจะต้องมีการชี้แจงทำความเข้าใจในการกรอกแบบฟอร์มตอนนี้เราเลยยังไม่ได้มีระบบยื่นคำขอออนไลน์นะคะแต่ในอนาคตเนี่ยขณะนี้เราก็กำลังทำฐานข้อมูลในการยื่นออนไลน์อยู่ค่ะ
ครับท่านรองเลขาครับเนื่องจากว่าขณะนี้มีกระแสข่าวต่างๆที่อาจจะสร้างความสับสนให้กับพี่น้องประชาชนทางอย.มีแนวทางป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้อย.เนี่ยก็พยายามออกข่าวตลอดเวลานะคะในการป้องกันมิให้เกษตรกรถูกหลอกเพราะว่าดิฉันคิดว่าประชาชนที่มีความรู้นะคะแล้วก็อยู่ในเมืองเนี่ยนะคะก็อาจจะติดตามข่าวสารได้นะคะจากแหล่งที่น่าเชื่อถือแต่กรณีเกษตรกรเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็อาจจะติดตามข่าวสารเนี่ยไม่ทันก็จะมีคนเนี่ยไปหลอกทั้งเรียกเก็บค่าสมาชิกหลอกว่าจะสามารถออกใบอนุญาตให้เร็วรับซื้อผลผลิตแน่ๆเวลาที่ปลูกเนี่ยตอนนี้เราพยายามที่จะสื่อสารเนี่ยไปทุกช่องทางนะคะแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะมีความร่วมมือกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการร่วมมือกันเนี่ยที่จะให้เจ้าหน้าที่กระทรวงเกษตรในระดับพื้นที่เนี่ยลงไปให้ความรู้กับเกษตรกรเพื่อไม่ให้ถูกหลอก
ครับ
อนาคตเนี่ยนะคะอย่างกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยก็อาจจะมีการ ตั้งตลาดกลางรับซื้อกัญชากัญชงส่วนกรมวิชาการเกษตรเนี่ยก็จะมีการศึกษา พันธุ์เมล็ดพันธุ์ ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกัญชากัญชงของประเทศไทยเพื่อให้เกษตรกรไทยเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อเมล็ดพันธุ์ในราคาแพงต่อไปในอนาคตค่ะ
ครับแล้วขณะนี้พบปัญหาอะไรบ้างไหมครับและจะมีการปรับแก้ไขยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ปัญหาที่พบบ่อยที่สุดคือข่าวปลอมข่าวไม่จริงเช่นข่าวว่าตัวเองคนนั้นคนนี้ได้รับใบอนุญาตแล้วคนนั้นคนนี้มีสารสกัด CBD ถูกต้องไปเร่ขายบริษัทผลิตผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆมีคนในหน้าไปหลอกเกษตรกรให้เข้าเป็นสมาชิก
ครับ
นะคะอันนี้คือข่าวปลอมข่าวหลอกอันนี้เป็นสิ่งที่เรากังวลนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าประชาชนเนี่ยเสียเงินไปถูกหลอกไปโดยซื้อของที่ผิดกฎหมายหรือว่าถูกหลอกเงินไปเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้ในเรื่องของกัญชากัญชงเนี่ยก็จะเกิดทัศนคติที่ไม่ดีซึ่งตอนนี้เราก็พยายามออกข่าวนะคะที่เป็นข่าวจริงแล้วก็พยายามสื่อสารไปยัง ทุกช่องทางนะคะให้ประชาชนทุกภาคส่วนได้รับข้อมูลที่ถูกต้องค่ะ
ครับในช่วงท้ายนี้ท่านรองเลขามีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ฟังที่กำลังฟังทางบ้านบ้างครับเชิญครับ
คือด้วยความที่ขณะนี้เนี่ยกระแสความสนใจเนี่ยมีอยู่สูงมากทำให้ อาจจะมีกลุ่มบุคคลนะคะที่เป็นมิจฉาชีพนะคะถือโอกาสจากความสนใจเนี่ยหลอกลวงในแง่ต่างๆก็อย.เองเนี่ยนะคะเรามีความเป็นห่วงในเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งอยากจะให้ทุกท่านที่มีความสนใจที่จะเข้ามาสู่วงจรของกัญชากัญชงไม่ว่าตรงจุดไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ สอบถามข้อมูลที่ถูกต้องก่อนนะคะว่าอะไรเป็นข่าวจริงอะไรเป็นข่าวลวง
ครับ
ก็สนใจนะคะข้อมูลที่ถูกต้องสอบถามได้ที่สายด่วนอย. 1556 กด 3 ถ้าท่านอยู่ในภูมิภาคแล้วสนใจที่จะขออนุญาตปลูกนะคะทั้งกัญชากัญชง
ครับ
อยากได้ข้อมูลการอนุญาตที่ถูกต้องการทำสถานที่การเตรียมเอกสารต่างๆสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดค่ะ
ครับมาแล้วครับเช้าวันนี้ต้องขอขอบพระคุณเภสัชกรหญิงสุภัทราบุญเสริมรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ที่มาให้ความกระจ่างนะครับเกี่ยวกับการขอใบอนุญาตปลูกกัญชงกับเราในเช้าวันนี้ครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ